ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ประเทศไทยเราเนี่ยนะ ก่อนที่จะมาประเทศไทยเราเนี่ย มันเปลี่ยนมาตลอดเป็นระยะระยะ
ค่ะ
แต่ไม่ใช่เปลี่ยนชนชาติหรือเปลี่ยนอะไรแต่ว่าเป็นการเปลี่ยนชื่อ
ค่ะ
ตั้งแต่อยุธยาก็เปลี่ยนมาเป็นกรุงเทพมาเป็นธนบุรี
ใช่ค่ะ
จากธนบุรีก็มาเป็นกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
ในยุคหนึ่ง ที่ต้นต้น ของกรุงเทพมหานครนั้น เรายังใช้คำว่าประเทศสยาม
ค่ะ
นามประเทืองว่าเมืองทอง เห็นไหม แต่มายุคหนึ่งสมัยหนึ่งเนี่ย ทำไมจึงเปลี่ยนมาเป็นประเทศไทยอะครับ
ก็ต้องการท่านผู้นำในสมัยนั้นนะคะต้องการเปลี่ยนให้ประเทศไทยได้ทัดเทียมกับชาติอื่นมากยิ่งขึ้นค่ะโดยเปลี่ยนจากคำว่าสยามเป็นไทยแล้วก็ออกนโยบายหลายๆอย่างเพื่อรวมความเป็นชาติและสร้างความเป็นชาติขึ้นมาค่ะ
คำว่า เปลี่ยนประเทศไทย ให้เป็นชาติที่เจริญขึ้นมา ในสมัยนั้นยุคนั้นใครครับ
ก็จอมพลปพิบูลสงครามค่ะ
จอมพลป.พิบูลสงครามชื่อนี้เนี่ย ยุคนี้สมัยนี้ก็ยังรู้จักกันดี
ค่ะ
ท่านที่เกิดไม่ทันในยุคนั้นเนี่ยนะครับ ผมเรียนให้ทราบว่า ประเทศไทยเรานี่ก้าวมากเลย ห้องเมื่อสักครู่นี้ ที่มีประชาชนมาแต่งตัวเป็นแบบ สมัยรัชกาลที่สี่กับรัชกาลที่ห้า
ค่ะ
แล้วก็แต่งมาจนกระทั่งมาถึงสมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม ในการที่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง รูปแบบของประชาชนนั้นจอมพลป.พิบูลสงครามให้เปลี่ยนหมด จากการนุ่งผ้าถุงนุ่งผ้านุ่ง นะครับ ให้เปลี่ยนหมด ให้เป็นนุ่ง กระโปรงสวยงาม
ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มีการ ให้พัฒนาขึ้นไป เพราะในช่วงนั้นเนี่ยต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นอังกฤษอเมริกาก็ตามที่ฝรั่งเศสก็ตามแต่ เขาก็นิยมให้สวมหมวก
ค่ะ
พอตกมาถึงสมัยที่จอมพลป.พิบูลสงครามท่านก็ออกกฎบัญญัติ ให้ผู้หญิงไทยนี่สวมหมวก
ค่ะ
ชายไทยก็สวมหมวก
ค่ะ เนี่ยมีรูปอยู่ทางด้านนี้ให้เห็นด้วยนะคะ
ใช่ใช่นี่ไงสวมหมวก ใช่ไหม
ค่ะ
และสำคัญที่สุดนั้น สิ่งหนึ่งที่ ทำให้ตกตะลึง กับบรรพบุรุษของเราเป็นที่สุด ถึงขนาดคร่ำครวญกันเหลือเกินว่าไม่น่าจะต้องออกคำสั่ง นั่นก็คือ ห้ามกินหมาก
ค่ะ
ห้ามกินหมาก ทั่วประเทศ ชาวบ้านชาวช่องที่ติดหมากกันมาร้องกันทั้งประเทศ วุ่นวายวุ่นวายมาก นะครับ แล้วท่านจะเห็นได้ว่า มันก็ดีไปอย่างหนึ่ง จากค่อยๆเลือนหายไปเลือนหายไปจนกระทั่ง เวลานี้ประเทศไทยเรานี่หาคนกินหมากไม่ได้ ไม่ค่อยมี
ค่ะ ใช่ค่ะ
อาจจะมีนิดๆหน่อยๆพระสงฆ์องค์พระเจ้า
หรือว่าอ่าผู้เฒ่าผู้แก่ที่ยังเคี้ยวอยู่
เท่านั้นเอง
ค่ะ
มันก็ดี และที่เขาอ้างว่า ต้องออกพระราชบัญญัติ การห้ามกินหมาก เพราะว่า เวลาทานหมากแล้วเนี่ย ชอบบ้วนทิ้ง
ค่ะ
ทำให้ ลกตามถนนหนทางสกปรก นะครับมันก็เป็นการเรื่องดีไปอย่างหนึ่ง
ค่ะ
นี่เป็นการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรม ของไทยเรานะครับ
ค่ะ
มาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้นะครับ และสำคัญที่สุดนั่นก็คือ ยุคสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามได้เกิดขึ้น วิทยุ
การวิทยุแล้วก็การโทรทัศน์ค่ะ
อืม
เพื่อเป็นสื่อของรัฐบาลในการได้เข้าถึงประชาชนนะคะ ในนโยบายต่างๆค่ะ
อืม ยุคนั้นสมัยนั้น ก็มีการตั้งสถานีวิทยุขึ้น
ค่ะ
นะครับเป็นครั้งแรก นี่ก็เป็นการสร้างความเจริญให้แก่ประเทศชาติของเรานะครับ นี่ก็ย้อนยุคให้เห็น ชี้บอกให้รู้ว่าประเทศไทยเรา เริ่มก้าวเข้าสู่อารยะเท่าเทียมกับชาวต่างชาติเขา
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เชิญพาต่อ
ห้องต่อไปนะคะ เป็นห้องสีสันตะวันตกค่ะ
ห้องนี้ห้องอะไรครับเนี่ย
ห้องนี้คือห้องสีสันตะวันตกค่ะ จะตรงกับช่วงเวลาสงครามเย็นน่ะนะคะ
เออ
ที่อเมริกามาตั้งฐานทัพอยู่ในประเทศเวียดนามค่ะ
แล้วก็เขาก็มาตั้งฐานทัพไว้ในประเทศไทยด้วย
ใช่ที่อู่ตะเภาค่ะ
อู่ตะเภาที่อุบล แถวภาคอีสาน
ค่ะ
แล้วตลอดจนกระทั่งในกรุงเทพ ก็มีบรรดาพวก จี ไอ ทั้งหลาย
ค่ะ
เข้ามาพักกันอยู่เต็มไปหมดเลย มันจึงเกิดบรรยากาศสิ่งหนึ่ง ซึ่งประเทศไทยเราไม่เคยมี
ใช่ค่ะ
นั่นก็คือบรรดา บาร์ไนท์คลับต่างๆเนี่ยเกิดขึ้น ในกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
จี ไอ ก็ ดังมาก
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แล้วไนท์คลับเนี่ยอันนี้เนี่ยเขาจำลองออกมาเนี่ย ได้ถูกต้องสวยงาม นะครับเหมือนเป๊ะเลยเนี่ยเข้ามา
แต่ว่าอันนี้ค่ะที่อยู่ในตู้เนี่ยจะเป็นจำลองเครื่องดื่มนะคะ
อ่า
ขวดเนี่ยค่ะเป็นขวดเดิมแต่ว่าน้ำที่อยู่ด้านในเนี่ยค่ะไม่ใช่เหล้าไม่ใช่พวกเครื่องดื่มที่ตามฉลากด้านนอกแล้วนะคะ
อ่า
เพราะฉะนั้นถ้าใครมาเที่ยวนะคะขอความกรุณาไม่เอาออกมาดื่มกันนะคะ
มี
มีค่ะ
อืม
ทดสอบว่าของจริงหรือเปล่า
โอ้โหเอ้ยคนเรานะ
ค่ะ
อ้าว
ห้องต่อไปเลยไหมคะ
ห้องต่อไป
ห้องต่อไปคือห้องเมืองไทยวันนี้ค่ะ
เมืองไทยหลังจากห้องนี้ไปแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
โอ้โหห้องนี้มันห้องอะไรกันเนี่ยปุ๊บวับปุ๊บวับปุ๊บวับ
นี่คือห้องเมืองไทยวันนี้ค่ะ นี่คือโมเดลจำลองนะคะแผนผัง ดี เอ็น เอ ของคนไทยในปัจจุบันค่ะ ที่มีเทคโนโลยีนะคะ ซึมเข้าไปอยู่ในสายเลือดแล้วค่ะ คือมองไปทางไหนก็จะมีแต่เทคโนโลยีนั่นเองค่ะ
นี่เป็นความก้าวหน้าอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ของทาง วิทยาศาสตร์ ทำให้เกิดการก้าวหน้าเกิดขึ้น
ค่ะ
ให้เห็นถึงว่าประเทศไทยเราก็ไม่ใช่ด้อย ต่างประเทศเขามีอะไรเราก็ต้องมีกับเขา
ค่ะ
จนกระทั่งความเจริญรุ่งเรืองนี่ก็มันเป็นพวกไฮเทคแล้ว
ใช่ค่ะ
นะพวกไฮเทค แม้กระทั่งเวลานี้ จากไอ้มือถือ โทรศัพท์แขวนตามบ้านเปลี่ยนมาจนกระทั่งเป็นมือถือ
ค่ะ
แล้วอย่างก้าวหน้าไปเป็นอะไร สาม สี่จี ห้าจี ทำให้เห็นถึงความก้าวหน้าของประเทศไทยเราไม่ล้าหลัง
ค่ะ
นะ
จนบางทีเหมือนจะมากเกินไปอะค่ะ คือเข้ามาอยู่ในสายเลือดแล้ว เอาออกมาไม่ได้แล้วเทคโนโลยีกับคนไทยเนี่ยค่ะ
ซึ้งใจ ว่ามันเอาเข้าไปมากเกินไปแล้ว
ค่ะ
คนไทยเราเนี่ยนะครับ มันก้าวกระโดดบางทีบางครั้งไกลไปกว่า คนที่เขาคิดต่างประเทศเข้ามาขายเราอีก
ค่ะ
นะ
ค่ะ
เราก้าวไกลไปกว่าเขาอีก เออ จนกระทั่งเวลานี้นักเรียนเห็นไหม
เป็นสังคมก้มหน้าค่ะ ทุกคนจะก้มอยู่กับจอโทรศัพท์ของตัวเองเท่านั้นนะคะ
ต่อไปคนไทยก็เดินก้มหน้าต่อไปก็แล้ว
ค่ะ
เพราะว่า เงินทองไม่มี เอาไปสร้าง สิ่งที่มันทันสมัย นะ
ค่ะ
เด็กก็เลยก้มหน้าอย่างเงี้ยเดินทุกวันทุกวันก็จะโต
ค่ะ แล้วห้องต่อไปเลยนะคะ ห้องต่อไปคือห้องมองไปข้างหน้าค่ะ
มองไปข้างหน้า
อ่า เราจะไปมอง
ทิศทางข้างหน้าที่เราพูดกันอยู่เนี่ย
ค่ะ
เทคโนโลยีอันนี้เนี่ย
ค่ะ
มันจะเป็นไปยังไง เราจะก้มหน้าต่อไปหรือเปล่า
อ่า เดี๋ยวลองดูกันค่ะ
อ้าวเชิญ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ห้องนี้เป็นห้องคล้ายๆกับว่าเป็นสถิติใช่ไหม
อ่าค่ะ ห้องมองไปข้างหน้าค่ะทำนองนั้นค่ะ แล้วเราก็จะมีจอนะคะ ให้สำหรับเขียนข้อความค่ะ
อืม
เราจะมีโจทย์ให้ที่หน้าจอว่าเราจะฝากอะไรถึงนายกนะคะ แล้วข้อความก็จะไปขึ้นอยู่ที่กระดาษค่ะ
อืม อ๋อ
ค่ะ นี่ค่ะ ทางด้านนี้ค่ะ
นี่ก็น่าสนใจ คนไทยเชื่อในทางหมอดู
ค่ะ
ถึง ห้าสิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม
ค่ะ
โอ้โหน่าตกใจเหมือนกันนะ
ค่ะ
ไม่เชื่อมั่นในตัวเอง นะ โอ้อันนี้เป็นสถิติที่น่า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 คิด
ค่ะ
คนไทยดื่มน้ำบรรจุขวด ทุกๆหนึ่งชั่วโมง คนไทยตายห้าคนเพราะโรคหัวใจแล้วก็ขาด อะไรหลอดเลือดใช่ไหม
ค่ะ
กรุงเทพมหานครเป็นเมืองน่าท่องเที่ยวที่สุดลำดับสาม คนไทยพบหวยฮิตที่สุดแน่นอน
ค่ะ
แน่นอน คนไทยไม่มีความหวัง นะ อ่า บริโภคแอลกอฮอล์โอ้โห เด็กนะ อันนี้ก็เป็นเศรษฐกิจไอ้เป็นสถิติอย่างหนึ่งเหมือนกันนะ ในการที่จะเก็บข้อมูล แล้วรัฐบาลเขาก็จะเอาไปพัฒนา
ค่ะ
ก็นับว่าเป็นประโยชน์ ห้องนี้เขาเรียกอะไรนะห้องอะไร
ห้องมองไปข้างหน้าค่ะ
มองไปข้างหน้า
ค่ะ
คนไทยอ่านหนังสือเฉลี่ยวันละเจ็ดบรรทัดเท่านั้นเองหลังจากที่เราเดินชมห้องต่างๆจนได้รับความรู้มากมายแล้วมาถึงห้องสุดท้ายต้องมองไปข้างหน้าซึ่งห้องนี้จะตอกย้ำให้คุณรู้ว่าวันพรุ่งนี้ของประเทศไทยจะเป็นอย่างไรคนรุ่นปัจจุบันเท่านั้นที่จะให้คำตอบได้ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้รายการขิงแก่กรุงสยาม ผมประสาน ศิลป์จารุนายมั่น ได้พาท่านผู้ชม มาชม มิว
มิวเซียมสยาม
มิวเซียมสยาม ยืดยาวมาก มีทั้งหมดตั้งสิบกว่าห้องด้วยกัน และสำคัญที่สุดนั้นก็คือ ได้รับความกรุณาจาก คุณยานทวีเสือสืบพันธ์
ค่ะ
หรือว่า คุณตังเม ซึ่งได้ให้ความกรุณาในการที่พาไปชมทุกสิ่งทุกอย่าง วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณตังเมไว้ณโอกาสนี้
ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายผมอยากให้คุณตังเมช่วยบอกประชาชนทีว่า
ค่ะ
คุณจะมาที่ แห่งนี้มาชม
ค่ะ
จะมาอย่างไง
ค่ะ
แล้วก็เมื่อมาแล้วเนี่ย ผลจะเป็นยังไง ในการที่ท่านจะต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างเล็กน้อย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลองบอกท่านผู้ชม
ค่ะ ก็มิวเซียมสยามของเรานะคะอยู่ติดกับสน.พระราชวังเลยค่ะเราจะเปิดตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์นะคะตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นค่ะโดยค่าเข้าชมนะคะผู้ใหญ่หนึ่งร้อยบาทชาวต่างชาติสามร้อยบาทสำหรับนักเรียนนักศึกษาท่านละห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะสามารถติดตามนะคะกิจกรรมของทางมิวเซียมสยามได้ทาง Facebook Fanpage ของมิวเซียมสยามเลยค่ะ
ท่านได้ทราบ ว่าการเดินทางมา แล้วก็ค่าใช้จ่ายก็มีสำหรับเป็นการทำให้การบำรุงหรือว่าการเสนอ สิ่งใหม่ๆก้าวหน้าต่อไปของมิวเซียมสยามเนี่ย จะต้องพัฒนาต่อไป แต่เวลานี้เท่าที่ชมดูแล้วเนี่ยนะครับ ก็ มีความก้าวหน้า แล้วทำให้เราผู้มาชมได้รับความรู้มากพอสมควร วันนี้ ผมประสาน ศิลป์จารุนายมั่นรายการขิงแก่กรุงสยามหมดเวลา ก็ต้องกล่าวขอบคุณท่านผู้ชมที่ได้ติดตามรายการแล้วก็ขอขอบคุณ คุณตังเมด้วยนะครับขอบคุณ
ค่ะ
และบัดนี้หมดเวลาแล้วครับ ผมก็ขอสวัสดีกับท่านผู้ชมไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับสวัสดีครับ